จำเดี๋ยวเจ้าสิได้มาเฮ็ดใหม่แล้วก็กดว่าจำนะนี่
อืม
สมมติว่ามันเข้าแล้วนี่มันจะตัวนี้กล้องสองเดี๋ยวก็กดเข้าไปเลยนะเจ้าสิเบิ่งกล้องหนึ่งอยู่นี่นี่
อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวประจำที่เจ้านี่ตัวนี้เป็นตัวที่กดกล้องนี่เข้าไปตัวนี้
เอาทำไมพี่ไม่เห็น
นี่ซองนะคือต้องเป็นตัวนี้ที่ที่เขาจะเลือกว่าขึ้นหรือลงคือตัวนี้
อืม อืม
นี่นี่ เห็นปะ ขึ้นสูงโหดไม่ใช่ว่าเขาเปิดมันอาจจะมีแสงให้เขาเห็น มันลงโหด เดี๋ยวต้องสิเบิ่งเลื่อนไปเท่าปลา อันนี้จะจะเบิ่งช่องนี้แล้วก็กลับมา
อืมตอนนี้บ่ได้จำแม่นบ่นี่
ได้แล้ว
จ้ะ สวัสดีค่ะก่อนน้องมีน
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วยสิคะเวลาสวัสดีค่ะเก่งมาก <laughs> ถือขวดนมเตรียมจะนอนแล้วใช่ไหมคะ น้องมิ้นก็เลยอยากดู ว่าป้าทรายเนี่ยได้ของขวัญมาเห็นมิ้นมาตามภาษาเล็กหน่อยจากของขวัญ โอเคดึงออกค่ะ แล้วก็เลยจะมาเปิดอัน อย่างก็กล่องที่ป้ายุ มาฝากนะจ๊ะ อืมน้องมิ้นอยากเปิด โอ้ห่อดีดี ป้าแพ็คดีมากเลยมิ้น เอาขอเวลาเปิดก่อนนะคะทุกคนค่ะ
มีแต่แบบนี้เหรอทำไม
โอ้โห อะไรเนี่ยมิ้น
เออของใครอ่ะ
อะไรเนี่ย
ของใครเดียวอ่ะ
โอ้เกาลัดกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวพร้อมปรุง
อุ้ย
เยอะเลย จากป้ายุว้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าลูกอันนี้เกาลัดลูกอันนี้เกาลัดโอ้
อุ้ย แม่แม่แม่ยัง
หุ่นเอิ่นป่าแม่แม่คนนี้ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ป้าดเกาลัด
ฮะไม่ต้องของ ไม่ต้องของคุณยายดิ
<laughs> ของเด็กหน่อยว่ามีเลยบ่ลูก มันสิมีอยู่บ่เดี๋ยวป้าจะดูให้
โอ๊ะโอ๊ะ
อันนี้อะไรนี่
ไม่รู้อ่ะ
โอ้นี่เนี่ยของหนูแต่ว่ากินยังไม่ได้ไปทอดก่อนอันนี้กุนเชียง
กุนเชียง
กุนเชียงค่ะขอบคุณนะคะ
กุน กุนเชียงหนู กุนเชียงหนูไม่ชอบกินอ่ะ
เหรอหนูชอบกินอะไรคะ
ชอบกินปูอัด
ชอบกินปูอัด
นี่ไม่ใช่ปูอัดเหมือนกัน
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้กุนเชียงหมูค่ะ โอ้ประยุทธ์ซื้อให้เยอะเลย นะ เอ่อ <coughs> เกาลัดจัง เออเกาลัด โอป้า
ก็ลาดมันกินตอนนี้เดี๋ยวบอก
ได้หนูกินเป็นน้องมินอันนี้ก็เป็นกุนเชียงอีกหนึ่งชุดค่ะพี่น้องค่ะ สูตรดั้งเดิมกุนเชียง ปลาอันนี้เป็นกุนเชียงปลา
ป้าปิดไว้หนู
เนี่ย หมดหลายเลยจ้ะ
ป้าปิดไว้
ปายุเอ้ย
ป้าปิดไว้
มันปิดไม่ได้ค่ะ ก็จะเอาไว้ให้เด็กๆกินนะคะปายุ เดี๋ยวจะเอาอัน ก๋วยเตี๋ยวไปด้วยอยู่แต่ว่าจะเอากุนเชียงไว้ให้เด็กๆกินที่นี่ ถ้าปายุส่งไปที่บ้านนุชก็คงได้นุชให้นุชกินด้วยแต่ว่า เพราะว่าใส่ได้กระเป๋าไปแอร์เอเชียโหลดกระเป๋าที่ซื้อไว้นะสิบห้ากิโลเองสำหรับตัวเองเนี่ยก็เลยจะเอาไปด้วยไม่ได้เยอะนะคะมันหนักนี่ หนักเลยกุนเชียง แต่ว่าจะเอาไอ้ที่เป็นของแห้งนะไปจากนี่นี่ไม่หนักนี่พวกนี้นะก๋วยเตี๋ยวค่ะน้องมิ้นบอกว่าไม่มีของเด็กเลย <laughs> นี่ก็ของเด็กนั่นแหละนี่ลูกอุ้ยเกาลัด นี่ จันชอบกินมากๆเลยเกาลัดที่นี่ ไอ้ที่ตอนที่ใส่ทรายมาปีที่แล้วพี่ยุซื้อฝากเกาลัดอร่อยมากนะจ๊ะสามถุงอร่อยเกาลัด จันเอ้ยจะกินท่านบ่เฮา หอบไปกินที่ระยองด้วยจัน หอบขึ้นเครื่องไปด้วยเออ อันนี้ค่าขึ้นเครื่องก็ได้ได้อยู่เพราะว่าพวกเจ้าของบ่ได้เอาเสื้อผ้าไปเยอะนะจัน เอานี่ขึ้นไปนั่งเลย แมน ก็จะเอาอันนี้เกาลัดไปฝากนุชด้วยถ้าให้ใส่กระเป๋าจันกระเป๋า น้องมิ้นอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่านี่เบาๆนี่ใส่กระเป๋าใส่ไปด้วยได้ นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่แหละขอบคุณพี่ยุมากๆนะคะพี่ยุฝากของมาให้นี่ก็เป็นสินน้ำใจแล้วถ่ายให้ดูเฉยๆว่า <coughs> เวลามาเนี่ยจ้ะเนาะมันจะส่งง่ายปกติแล้วพี่ก็อยากส่งไปที่กรุงโอ๊ยอย่างก็เขาเอิญอังกฤษหลายๆคนเนี่ยอยากส่งไปซาว่าอย่าเคยส่งเพราะว่าค่าส่งมันแพงกว่าค่าอาหารอีกใช่ไหมเนาะหลายๆคนอยากส่งไปให้กินคือน้ำใจเนี่ยนะพี่น้องคะก็เลยรอส่งเวลาเรามาไทยอย่างนี้ก็เลยมีของเยอะ ส่งมาให้เนี่ยนะพี่น้องคะเพราะว่าหลายๆคนก็ติดตามกันมานานเหมือนเราแหละซื้อของฝากของของฝากอย่างสินะพี่น้องเนาะนะจ้าขอบคุณมากๆเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยว เรือยี่ห้ออะไรนี่เดี๋ยวแซนจะเอาไปด้วยลุงอะไร
ของผู้ใด
อันนี้ของปายุ อ๋อเออมากเลยมาจันใส่เสื้อผ้าแล้วไปอาบน้ำก๋วยเตี๋ยวพร้อมปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ ใส่เก็บไว้นานได้นี่ใส่เอาไปได้ด้วยแล้วก็เบาเลยนะจ๊ะนี่
โอ
เยอะเลยจานบึง
้
เขาราดสามถุงจานบึง
ปาดเกาลัดปาด
ใช่
ของชอบตัวนี้เขาลัดนี่
นี่นี่พ่อให้กินพวกเธอนี่
อ๋อคุณเชียงอืม
กุนเชียงเพราะมันหนักเขาเอาไปอะไรไง
อืม
มันจะมีกุนเชียงไก่
อุ้ย
กุนเชียงอย่างนี้ใช่หมูตัวนี้ใช่ปะใส่แว่นนะ
บริใส่แว่น
เออตัวนี้ฉันฉันมาได้ออกกุนเชียงปลา
อ่า
ตัวนี้กุนเชียงอะไรตัวนี้ ตัวนี้อาจจะ
เดี๋ยวไก่บ่
กุนเชียงไก่กุนเชียงไก่กุนเชียงไก่
เออ ปลา
เยอะเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อะไรก๋วยเตี๋ยว
ฮะนี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือฉันจะเอาไปต้ม
เออ
ขอบคุณนะคะพี่ยุขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
ไปแล้วจ้าทุกคนขานี่คือแบบว่าถ่ายให้ดูว่าเก็บไว้ดูด้วยนะจากเวลาเราไปไทย
อืม
เอ่อเป็นส่งของมาให้มีน้ำใจต่อกันนะนะจากเก็บไว้ดูนะจ้าพี่น้องขาเพราะว่าเหมือนที่สายเล่าสู่ฟังแหละหลายๆคนเนี่ยส่งไปอังกฤษนะบอกว่ามันไกลแล้ว
อ๋อ โอ้ค่าส่งแพงนะ
ค่าส่งแพงพี่แจงซันจันเคยส่งไปใส่นี่ค่าส่งทีละหกเจ็ดพันเนาะท่านเลย
เออ หกพันเจ็ดพันนะ
ถ้าซื้อของแบบว่า
ของ
ค่าส่งแพงกว่าค่าของว่างั้นเถอะพี่น้องก็เลยบอกโอ๊ยมาถึงไทยเขาส่งหากันในสนาพี่น้องเนาะโอเคไปแล้ววิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าบ๊ายบาย ไอเมลี่เล็บอเมนบ๊ายบายก่อนลูกค่อยเล่น
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคจุ๊บจุ๊บ